เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเฟรมเกมมิ่งครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่6 ธันวาพูดลิ้นพันหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ลูกเต๋าใหม่นะเป็นลูกเต๋าอะไรวะผมลืมอ่านลูกเต๋าของเล่นลูกเต๋า ลูกของเล่นนะครับ ผมเลี้ยวตันแล้วนะผมก็ซื้อเลยนะ ซื้อด้วยเพชรเป็นเพชรจำนวน520เพชรนะครับส่วนตัง1,200,000นะ ค่าอัพก็อย่างเคยครับประมาณ400,000ครับ ผมดูแล้วทุกลูกเลยประมาณ400,000นะ ผมขี้เกียจไปนั่งนับแล้ว อัพเต็มได้ตัวสูงที่ขนาด S บวก S นะครับไม่ใช่ S บวก ไม่รู้สุดฮิตป่ะเนาะ ไปดูกันเลยว่าสุดฮิตป่ะ โอเคไม่เต็มสักที ค่าอัพเท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยว1,200,000โอเค ประมาณ400,000ครับโอเคมี2ลูกแล้ว ผมไม่ค่อยสะสมปกติผมขายทิ้งหมดแหละ ก็เป็นอีเวนต์จี้ให้รวมแสงอีกแล้วครับอีเวนต์นี้ไม่ได้เพชรนะเป็นไอใบไม้3ใบ3สีเนี่ย สุดฮิตนะครับไปดูกัน ได้จังได ได้อะไรวะมันนี่มีเจใหม่ผมไม่ต้องลุ้นหรอก นอกจาก S บวกอะผมลุ้น <laughs> บินดูคริสตัลมาทำไมคริสตัลอะ ฮันนายได้ GS ไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคของดองผมมีแต่ผมเปิดไปแล้ว นะ ไอใบไม้เนี่ยผมเดี๋ยวผมเขาจะมารวมให้ดูคลิปหน้านะครับรอไปคลิปเป็นคลิปหน้านะคลิปต่อไปเนี่ย ลูกเต๋าไม่ค่อยต้องรีวิวหรอกมันก็เหมือนกันแหละ แล้วแต่ลูกเต๋าใหม่ก็โหดกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าตีว่ะ ผมจะทำอะไรผมจะสุ่มให้ดูไหมว่าสัก มันออกยากไหมเนาะ โอเค อัปตีไม้ลูกอัปซีมันอัปซีครับ อัปซีซูซ่าเลยนะครับ ขึ้นไหมไหนไหนโอ้โหสีเขียวครับ ผมรู้เดี๋ยวผมจะรวมเลยนะครับไอสีเขียวเนี่ยผมไม่แลกหรอก แลก4อันได้แสง1อันนะครับ แหมมันออกยากเหลือเกิน เอาเป็นว่าผมจะไม่สุ่มเอาเป็นว่าอีเวนต์นี้ผมจะไม่ทำก็แล้วกันนะครับ ไม่แน่นะถ้าเกิดได้มาสัก2-3ชิ้นผมก็รวมให้ดูนะชิ้นเดียวก็รวม จริงๆชิ้นเดียวก็รวมลงทุน ถ้าฟิกเอสบวกเนี่ยเป็นอีเวนต์แจกจี้แล้วได้1อันคือ แน่นอนอะคือได้แน่นอน1อันนะ ไม่บายอยู่เลย โอเค GA ก็ได้ GA นะครับน่าจะ เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยว่า S S บวกปกติมันต้องซ้อนกันนะนี่น่าจะเป็นฟิกกันนะสีเขียวนี่ผมอยากได้แกนกับ น้ำหอมเนี่ยเอาไว้เล่นกินเกียนดีนะอันอื่นไม่อยากได้สักอันนึงนะครับ โอเคนี่ไปทดอัพเอไว้ทดชีวิตไว้นะครับ <laughs> เอาลงกับไอ้นี่เลยนะครับ โอเค S บวกไหม อ๋อ FPS บวกเลยนะครับโอเคน่าจะ FPS บวกเลยผมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะ ก็ได้เป็นลูกแก้ว ของวอชิงตันแล้วนะครับ สุดยอดไปเลย ได้ GA 1อันเป็น fix S บวกครับก็เป็นอีเวนต์แจก GS บวกครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้เลยสุ่มให้ดูให้หมดตูดเลย ให้เหลือไว้สัก50พอไหม ถ้าชื่อขึ้นนี่ผมได้ S บวกเลยนะโอเคได้ GS บวกอันหนึ่งแล้วคิดง่ายๆกลมๆเลยชื่อขึ้นปุ๊บได้ S บวกปั๊บอะ เข้าใจนะวัยรุ่น โอเคสีแดงนะครับ ชื่อขึ้นไหมลูกพ่อขึ้นสิลูกโอเคขึ้นครับได้2ชิ้นแล้วนะ ขึ้นมากล่อง2ชิ้นไม่ได้เหรอ2ชิ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมรออีกอันไหม ใครขี้กาบรถกูอะ <laughs> มีขี้กาบรถกูด้วย โอเคเก็บไว้สัก50เพชรนะครับเอาให้ผมทำทุนมั่งเดี๋ยวผมนี่รีวิวต่อไปแล้ว นะ สีแดง2อันละ มาดูกันนะครับมันจะ fix S บวกไหมถ้า fix S บวกนี่ดีมากถือว่าเป็นอีเวนต์แจก G บวกอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เอาไว้ตีบวก6บวก7ไปแหละนะ โอเค1อันละ สักครู่นะครับ โอเค โอเคไหนตีหมดแหละ เอายังไม่ได้อีกเหรอ เอานี่ใส่ไปเลย ไหนแล้วผมจะลวดลงมาล้างทำไมนะฮะ เนาะ40,000นะครับ มาดูกันว่ามัน fix S บวกไหมนะผมว่าน่าจะ fix แหละ สีแดงให้ดีผมเอาเป็น ไอเนี่ยไอ คิดสั้นน่ะไอคุมมือไกด์อ่ะผมจะได้ดูว่าเผื่อได้ออกตะหนังฟ้าลิ้นพันหมดแล้วครับตอนนี้ ในผมต้องเอาอะไรเนี่ยนี่ อันนี้ใช่ไหมกับอันนี้อ่ะอันนี้ดวงดีอันนี้ดวงดี ไปว่าได้ไหมผมจะทดสอบ S ไหม โอเคน่าจะเป็น S บวกนะครับโอเคชัวร์แล้วนะอีเวนต์ แจก GS บวกนะครับ คุณได้ A นี่คุณผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ มีแบบว่าไง มีปัญญามีปัญญาพอที่จะอัพ GA 2อันนี้ให้เต็มแล้วเข้ามารวมนะครับ โอเคนอกจาก ID ใหม่เนาะน่าจะอาจจะแบบว่าหมดทุนจริงๆนะ ผมจะรวมกับ แบบเป็นก็แล้วกัน โอเคมาดูกันว่าจะได้คู่มือไกลไหม ธงอีกแล้วครับธง3อันแล้วนะ ผมปักบ้านใครวะเนี่ยฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็ทำดองไว้เรื่อยๆแหละเอาไว้อัพนะครับ นี่อันนี้ค่อยอัพมาเนี่ยโลเนี่ย อันไหนผมไม่ใช่ผมก็ไม่อัพนะครับ จริงๆ โอเค เดี๋ยวผมทัวร์มีอะไรทำไหมอีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้ โอ GA ก็มาฐานครับ สุ่มก็จะได้ เพนกวินไม่ได้เหรอ <laughs> ปกติมันต้องได้นี่ไงไอเพนกวินเนี่ย ผมดองไว้เนี่ยว่าทำ EP 3แล้วนะครับ โอเค หมดแล้วเนาะอีเวนต์นี้ เดี๋ยวผมดูประกาศก่อน คุณจะสงสัยนะวันนี้เป็นวันอังคารว่าทำไมตอนนั้นอ๋อมาแล้ว เดี๋ยว วันอังคารเนี่ยตอนนี้ คุณจะสงสัยว่าตอนวันอังคารตอน 10 โมงกว่าๆทำไมไม่ได้คะแนนจากนั้นนะครับนี่ครับเขาประกาศมาแล้วเนาะเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เกิดความขัดข้องจึงทำให้เกิดปัญหาผู้เล่นบางส่วนไม่ได้รับรางวัลจากคะแนนอันดับ รายสัปดาห์นะครับทางทีมงานได้รับทราบปัญหากำลังตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจะประกาศให้ทราบอีกครั้งเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องยนต์ อะไรเนี่ยผมอยากดูไงว่าออฟ13ออฟนั่นมีอะไรบ้างน่ารวมไหมเนี่ย เนี่ยโอ้ S บวกจริงๆด้วย แจกกันให้จ่ายกระจายนะครับ ถ้าแจก S บวกไม่ต้องเอาเพชรก็ได้ผมยอม นะ น่าจะให้สัก100เพชรนะ แบบเอาจี้ใหม่มาสักอันหนึ่งอะ น่าจะรวมหาเมามันเลยนะครับ ดู13ออฟนี่ก่อนนะนี่ไงใช่ป่ะ รวมฟิก นี่น่าจะทั้งหมด3แสนนั่นแหละครับเอ้ย3แสงสว่าง3แสงสว่างอันนั้นมันเหมือนกันนะครับอันเดียวกันแล้วนะ อันนี้เบิ้ล25ออกคู่80นะครับแล้วก็เบิ้ล3ครั้งเบิ้ล3ครั้งบิน35เงินเดือน80แล้วก็ฟรีค่าสื่อสาร40สถานการณ์นางฟ้านี่ครับอันนี้โหด อันนี้ขโมยเงินมาเบิ้ล20เองเหรอ20สูงสุดแล้วนะ โอเค40ตกเมืองตัวเองกำเนิดรุนนั้น70ผู้ขี้ ป้องกันโอเคอันนี้ผมว่า13อย่าง13อย่างเนี้ย มีอันที่ไม่ดีอยู่ไม่เกิน3อันนะครับที่เหลือดีหมดเลยเนาะโอเคพอรับได้ไม่ดีหมดเลยหรอกพอรับได้ อะไรเนี่ยอ๋อ จัดไป เมเปิลอ๋อนี่มันแจก นี่ก็ได้อันหนึ่งนะมันแจก S มันแค่ว่ามันแจกจี้ข้างล่าง S บวกอันหนึ่งเลยถ้าคุณมีปัญญารวมเอานะครับ แหมอัพง่ายๆคุณก็หาตังค์40,000เนี่ยจัดไปนะหาเล่นบ่อยๆนะ เนี่ยไอเสียงเนี่ย คุณเก็บไอ้นี่4อันเนาะ <laughs> ผมไม่ยอมเก็บหรอก4อันแรกแสงอันเดียวรวมได้ ออฟ 15% บินนี้ หน้าคว่ำเลยนะครับ คุณเอาไปรวม S บวกดีกว่านะหา S บวกดีกว่านะครับ แนะนำนะไม่ให้รวมแสงหรือใคร ทุนเยอะก็รวมๆไปนะผมทุนน้อยบอกเลย โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็เอาไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ